สวัสดีครับ
ไหว้ใครวะ
ไหว้พี่สวัสดีครับ
เอาอิฐมาขายแล้วไงเนี่ย
พี่รู้ได้ไงครับ
หน้ามึงนี้เหมือนกับก้อนอิฐมากเลยนะ
คือว่า
เป็นยังไง กูเปิดเป็นดอกแรกยังไงชอบกันเลยเนี่ย เป็นยังไง เป็นยังไง
พี่
เฮ้ย
ขอร้อง
จะพูดอะไรจะพูดอะไรปล่อยเขาเขาจะเล่นปล่อยเฮ้ยไม่ต้องพูด
ผมแค่เข้ามา
อย่า
คือผมเนี่ย
ขอร้องขอร้อง
พี่ครับ
ตลกจังครับ
อย่า
ชอบพี่เขาอ่ะ
พี่เพิ่งกลับจากปัตตานีมานะ3 ลังเต็มขนมาเนี่ย
ระเบิดเหรอ
ลองกอง ยางกัดมือแทบตาย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโดนทั้งลานเดี๋ยวก่อน
เป็นเอามากเลย
ทำอะไรอ่ะ
นัด ที่ติดยานัด หมดละเดี๋ยวไปซื้อขวด
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เอง ดูไปเรื่อยอ่ะไอ้พวกนี้ออกแนวตลกก็ล่ะ
ขอนั่งหน่อยได้ไหมครับพี่
ฮะ
ขอนั่งหน่อยได้ไหมครับ
นี่ดิ
คืออะไร คือผมขอพี่ดีๆผมไหว้พี่ด้วยเนี่ยผมไหว้พี่ด้วยว่าพี่ผมขอนั่งหน่อยได้ไหมครับ
กูก็โชว์เก่าไงทำไม
ขอนั่งหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีอะไรจะขอนั่งเหรอ
ครับ
ดูพี่ว่าไง
นั่งได้อย่าสวยเนาะ
อ๋อได้ครับ
นั่งได้
ได้ครับผม
ให้รู้มั่งพี่คนโคราชน้อง
อ๋อทำไมพี่คนโคราชเป็นไง
สี่คิ้ว
ยอดจริง พี่ขอนั่งด้วยกันนะพี่นะอย่างพี่นี่ง่ายเลยแกเปียกๆเนี่ยเอาเท้าเนี่ยละเลงละเลงแห้งกันเขาเยอะกว่า
ละเลงใคร
อะไรพี่
ละเลงใคร ฮะ
นี่ผมไม่รู้ผมจะกลัวหรือจะฮาพี่นี่แหละ
มึงกล้าทะลึ่งกับพวกกูอ่ะ
แล้วทะลึ่งอะไรเลยพี่
เมื่อกี้ละเลงอะไร
ก็ละเลงหน้าที่ผมพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันหนวดมันสวยไงมันแบบ
อ้าว ถ้ามึงแน่จริงมึงทำดิอ่ะ
โหพี่มัน
มึงกล้าป่ะ
ก็พูดไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ
มึงพูดมึงกล้าป่ะ
กูเอามันไม่กล้า
ฮะ
กูเอามันไม่กล้า
มึงกล้า มึงกล้ามึงกล้าป่ะแต่ทีเดียว
ผมไม่กล้าแล้วครับพี่ ผมไม่กล้าพี่
มันกล้าขยับ